ใครจะมาเยี่ยม
อุ้ย เออ แต่ปะเหลอเอ้ยอะไรผู้คุมมีคนมาเยี่ยมครับ
เดี๋ยวข้าคนนี้ ข้าขอตรวจเอง
ครับเอาเลยครับ
ขอโทษทีเถอะ ดีใจด้วยนะ
อะไรนะ หอมเลย พูดดีจริงๆเลยเชียว รอโอกาสนี้มานานแล้ว
ภูเบศรอภิบาลวงศ์
ขอรับ
ดีใจด้วยนะ
เขาเป็นเฮียอะไรเขาอะ ก็ปกติ
เขามาดเว้ย
เป็นยศในพล ได้ไม่กี่วัน ก็เลื่อนขั้น ได้ถึงยศใหญ่โต ได้ยศดีแล้วเนี่ย นิสัยต้องดีด้วยนะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงที่มาจะมาเยี่ยมนักโทษใช่ไหมครับ
ฉันขอเยี่ยมหน่อย
แต่ก่อนจะเข้าไป กระผมขอค้นตัวก่อนได้ไหม
เอาแล้วเว้ย
เผื่อองค์หญิงจะพกนู่นนี่นั่นมาให้นักโทษหนีรอด ขออนุญาตค้นตัวหน่อยได้ไหม
ก็ได้
กางแขนหน่อย
ต้องกลางด้วยเหรอ
หันหน้าไปทางนู้นครับไม่ต้องกลัวครับ
กลัวเป็นกูกูก็กลัว
เฮ้ยใคร
เบบี้โอ้แจ็คฟ้าสวยเหลือเกิน
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เดี๋ยว
แข่ง
นี่เล่นลิเกไม่ใช่ไททานิก
อ๋อเหรอ
มันยืนหัวเรือเลยนะเนี่ย
นี่
อะไร
เฮ้ยนักโทษ
เฮ้ยไปผลัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มึงเป็นนักโทษไปผลักเขาได้ยังไง
ขอโทษครับพอดีว่าหลุดเผลอนิดเดียวเองครับขอโทษครับขอโทษครับเฮ้ยมึง
เฮ้ยมึงจับนักโทษไว้ดิโอ้โห
เฮ้ย ผมดูแล้วผมดูอยู่
พาย
ขอโทษนะแม่
ถีบ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวตายไวเดี๋ยว
ขอโทษนะแม่ชิบหายถีบไม่ได้ตั้งตัวเลย
ถีบลุงฟ้าซะเอวด้องเลย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวดูให้ดีเลย
เดี๋ยวพี่ขายสบู่ให้ไม่ต้องห่วงพี่จับนิดหน่อย ตังค์พี่ก็ไม่เอาพี่ขายให้ฟรีให้พี่จับนิดหน่อยถือว่าเป็นเอาบุญแล้วกัน นิดเดียวนะเนี่ยแค่ค้นเฉยๆเป็น
บ้าของรักของหวง
ไม่มีอะไรครับเชิญเข้าไปได้
ขอบใจ
นิดหน่อยก็เอา
น่าเกลียดจริงๆ
โอ้ย
เบิ่ม
ห่างนิดห่างนิดห่างนิดหน่อยออกไปนิดนึงนิดนึงถอยไปหน่อยอย่าใกล้อย่าใกล้เดี๋ยวส่งสัญญาณออกไปนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ก็ ทำไมเล่า
ขยับซ้ายหน่อยขยับซ้ายนิดนึงขยับซ้ายหน่อย
เรื่องมากจังเลย
เพราะว่ายืนตรงเมื่อกี้มันเหยียบหัวใจพี่อยู่
ว้าว
อะไร
แม่คนนี้ก็ยุให้มึงหอมอย่างเดียวเลยนะ
เขายืนกรานคำเดิม
แม่ ฉันโดนถีบไปเมื่อกี้เลยไปแอนอยู่ไม่หายเลย
เรื่องที่เกิดขึ้น หญิงรู้ ว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่เป็นไร
ทำไมเธอถึงไม่พูดความจริง
องค์พระสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือท่านตรัสสั่งไว้ ประหารชีวิตไอ้เบิ้ม หลังจากนี้ข้าไม่อยู่ ช่วยดูแลตัวเองดีๆนะ พี่เป็นห่วงเจ้า
เราเพิ่งจะเริ่มต้น มาทิ้งกันไปได้ยังไง แล้วหญิงจะอยู่กับใครเล่า
ไม่เป็นไรหรอกนะ ยังไงชาตินี้ก็ยังถือว่า เรายังได้รักกันนะ
หญิงเชื่อว่าคนดีอย่างเธอ จะต้องมีใครสักคนมาช่วยเอาไว้ทัน หญิงไม่อยากให้เธอเป็นอะไรไป
ว้าว ว้าว เออสะใจสิสะใจสิ
ไม่เป็นไรนะ
หมดเวลา
ออกมาออกมาออกมา
ยังกอดกันกลมเลยเว้ย เฮ้ย พาแหวซะด้วย
ผวา
นี่
เอ้ย
โอ้นี่เขายุ่งแต่หอมใหญ่อะ
แนท ถามจริงจ้างแม่คนนี้กี่บาทเนี่ย
เชิญอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปนั่งประทับตรงนู้นสวยๆก็ได้เดี๋ยวจะรำดาบให้ดูอ๋อเดี๋ยว
โอ้ยไอ้นี่มัน
กับแม่มึงทำอย่างนี้ไหม
นั่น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 